สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้วันดีมารับมอบพ่องัวตัวใหม่ จากกำนันนิกกี้พิปูนครับ ตัวนี้ตัวไหนครับกำนัน
น้องรถขาวงามเจริญสุข เป็นวัวตัวที่ผมรักมากตัวหนึ่ง วัวชนเงินล้าน2-3ไฟแล้ว ชนเงินล้านทั้งนั้น
ตัวนั้น ครับ
พอดีพี่ป้อมเพชรติดต่อผมมา อาจจะหาพ่อวัว แต่ขอซื้อผมบอกไม่มีราคาขายที่นี่ ผมปรึกษากับ ทางท่านนนทวัฒน์ ว่า เขามาขอซื้อพ่อวัวแต่แกบอกว่า ท่านนนท์บอกว่า พ่อวัวตัวที่นี่ไม่มีราคา แกบอกว่า ไม่มีราคาขายแบ่งให้ได้ ให้ฟรีๆไปเลย ท่านนนท์บอกให้ฟรีๆเพราะว่า
ให้โดยไม่มีมูลค่าใดๆเลย
ให้โดยไม่มีมูลค่าใดๆทั้งนั้นท่านนนท์บอกว่าแกให้โดยไม่มีมูลค่า แล้วผมก็คิดว่า อำนาจ เงินตราไม่ได้สำคัญกว่าพวกฝูงสำหรับผม
ครับ
อำนาจเงินตราไม่ได้สำคัญกว่าพวกฝูงพวกฝูงสำคัญกว่าอำนาจเงินตรา
ครับ
ผมเลยมอบให้พี่เน่ง
ที่ป้อมเพชร
พี่ป้อมเพชร
โดยไม่มีมูลค่าใดๆ
ครับวัวนี้ชนเงินล้าน
3 ครั้งครั้งละ
3 ครั้งนะครั้งละ2 ล้าน2 ล้าน
ครั้งละ2 ล้าน2 ล้าน
น้องรู้มาดิ
ตัวนี้นี่ถ้วยนี้ที่ไหนครับชนะที่ไหนครับ
ถ้วยนี้ชนะที่สนามทุ่งโพสเตเดียมนี่ลูก
ทุ่งโพสเตเดียม
วันนั้นชนกับ
ชนะ ตัวไหนครับตัวนี้ ที่ทุ่งโพ
ไอ้ตาแก้ว
ตาแก้วข้างละ2 ล้าน
2 ล้านแล้วนี่
ครับผมในรูปนี้
ในรูปนี้ชนที่สนามกีฬาทุ่งสงสเตเดียม
ทุ่งสูง
นั้นชนข้างละ2 ล้าน
ข้างละ2 ล้าน ชนกันลิ้นล่อเลยตัวนี้หมดลม
ครับ ชนกันหมดลมวันนั้น
ครับ
ที่ทุ่งสง
น้
ชนะไปอย่างสวยงาม
องรถเป็นตัวชนะ เงินล้าน3 เที่ยวทั้งหมดชนทั้งหมดกี่ครั้งครับ5 ครั้งเหรอครับตัวนี้
ทั้งหมด5 ครั้ง
ไม่เคยแพ้ใครเลยตัวนี้
ไม่เคยแพ้ใคร
เป็นงอคู่บารมีของกำนันนิกกี้
ถ้าว่า สมัยนั้นพูดถึงล้านผมไม่ขายเพราะว่าทำเงินให้ผมหลายล้านตอนนั้น
ครับงอทำเงิน
มันชนะ 5 ครั้งแต่ว่า ครั้งละ2-3 ล้านทั้งนั้นชน
ครับ
สำหรับผมนี่ อำนาจเดินตราไม่ได้สำคัญกว่าพวกฝูง พวกฝูงสำคัญกว่า
ก็
สำหรับผมสำคัญกว่าเดินตรา
ขอบคุณกำนันนิกกี้แห่งพี่ปูนด้วยครับอันนี้ที่มอบน้องรถให้ผม โดยไม่มีมูลค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ขอบพระคุณกำนันนิกกี้และท่านนนท์ด้วยครับที่มอบน้องรถให้ไปอยู่การดูแลของป้อมเพชรพัทลุงนะครับ ขอบพระคุณครับ